บิวเห็นไหมลูก
เป็นไร
เห็นไหม
เห็นแล้วว่ะ มันก็เหมือนที่เราไปเที่ยวพัทยาเดียวกันแหละ
โม่ยังอยู่ได้ริม
อ่ะฮะ
ริมริมอ่ะ ต้องดำดู
ต้องไป
ปลาอะไรนะ
ไปเรื่อยๆมันมีมีนีโม่อยู่
นะ
ปลานิโม
ปลาดิโม่
แล้วเนี่ยปลาอะไรปลาเขียวๆขาวๆอะไร
ปลาตัวแก้ว
เหรออุ้ยนี่ปลาอะไรตัวใหญ่ปลาทูน่าเหรอ
ปลาทูน่า
โอ้
ปลาทูน่า โอ้โห
ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ลองดูนีโม่ยัง
อ้วนมีใส่ชูชีพเลยเนาะ
อ้วนเก่งแถวเยี่ยม
โอ้มันก็ใส่ไม่ได้
ทำไม
Warum habt ihr in godsnaam Wasser an? Je kan zwemmen.
อุ้ย
บอกยามากนี่เลย
Ik kan zwemmen en even Wasser aan.
บอกลูกลูกชายฉันว่ายน้ำได้ไม่ต้องใส่หรอก
นายตัวกลับ เออ
For Veiligheid
เอาหน้ากากปิดจมูกไว้ด้วย
หนูเอาหน้ากากปิดจมูกไว้ด้วยลูก
เอาหน้ากากคนละใส่ปิดจมูกไว้ด้วย
เอาหน้า
ได้ หายใจออกทางปาก น้ำมันจะไม่เข้า
ธรรมชาติบำบัด
กูจะสวยจริงๆป่า
อ่าสวยมาก
อุ้ยขนาดนี้ยังมองเห็นเลยอะแหววดูสิ
อ๋อ
แหววแหววดูสิ
ถ่ายได้แต่ว่าพี่เอาไป
นี่นี่นี่
ว้
อู้
ลงเฟซอย่างเดียว
าว
อ๋อจ้ะ
ถ่ายได้ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกได้
จ้ะ
อ๋อ ไม่ไม่ต้องลงเฟซใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ว้าว
โอ้
เราถ่ายเสร็จแล้ว
จุก
ว้าวว้
เราไป
จุกจุกตรง
าว
กรอบรูปก็ได้
เนี้ยจุกจุกเนี่ย ขนม โอ้ไม่ใช่ปลา โอ้
ว้
โห
ถ่ายเสร็จแล้วเราเอาไปใส่กรอบรูปก็ได้
าว
อ๋อ
อ๋อ